ไม่ว่าคนเราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้ฟ้าคนอยู่จะร่ำรวยแค่ไหนขนทองใส่โลงก็เอาไปไม่ได้เพื่อนจะมากแค่ไหนป่วยไข้ก็เห็นหน้าไม่กี่คนอำนาจยศสัก์สูงแค่ไหนพอหมดวัยก็ต้องวางลงหมวกสวยแค่ไหนก็ใส่ไม่ได้ตลอดการเสื้อผ้าแพงแค่ไหนนานวันไปผ่านไปก็ต้องขาด อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งก็คือของเราคนเดียวอย่าไปคิดว่าตัวเองอเอดียวกว่าคนอื่นสุดท้ายแล้วสิ่งที่มีที่เป็นเนี่ยมันกแค่อของที่ยืมโยมสุดท้ายความตายก็บังคับให้ต้องละทั้งหมดนะส่วนความจริงก็คือคุณธรรมความดีที่ติดตัวเนี่ยหากวันหนึ่งของชีวิตไม่มีใครอยู่เคียงข้างเราไม่มีคนเข้าใจไม่มีคนสนใจไม่มีแม้คนที่จะเหลียวมองขอให้คุณโยมจงบอกกับตัวเอง ว่าเรายังมีเงาอยู่เคียงข้างตัวเองเสมอยิ่งกลางแดดท,ที่แผดเผาเงายิ่งชัดคนโยมจมพึ่งพาตัวเองอย่าคอยอาศัยน้ำใจหรือว,ว่ารอคอยคนอื่นหากช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องทุกข์ผิดหวังเจ็บปวดจงเข้มแข็งยึดลมหายใจเป็นหลักให้แก่ชีวิตของตนเมื่อยังมีลมหายใจเราก็ยังมีโอกาสในความหวังคนโยมเราต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้างแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะไม่มีใครสักคนพร้อมที่อยู่เคียงข้างเราก็เป็นได้ ดังนั้นไม่มีโอกาสดูแลกันก็จงดูแลกันให้ดีคุณโยมมีบทความหนึ่งน่าฟังมากเขาบอกว่าอย่าก,กอดฉันเพราะฉันไม่รู้สึกอย่าเอาสิ่งที่ฉันอยากได้มาให้เพราะฉันไม่ได้ใช้แล้วอยา่าตอบคาถามที่ฉันเคยอยากรู้เพราะฉันไม่ได้ยินอย่าพูดคําว่าขอโทษเมื่อฉันตื่นขึ้นมาให้อภัยคุณไม่ได้โยมอย่ามีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องทําดีต่อกันให้มากนะ ยามจากจะได้ไม่เสียใจในภายหลังคนหนึ่งโทรหาอีกคนตัดสายคนหนึ่งขอคําอธิบายอีกคนไม่สนใจคนหนึ่งบอกว่าจะทนอีกคนบอกว่าแล้วแต่โยมอะไรที่มันแย่ก็ให้ปล่อยมันไปเถอะนะปล่อยไปตอนนี้ให้มันเหลือไว้เพียงความทรงจําบางครั้งชีวิตเราก็เก็บทุกอย่างมาคิดจนเหนื่อยแล้วก็หนักเกินไปแล้วเราใส่ใจทุกคนไม่ได้คุณโยมและเอาความสุขไปฝากไว้กับเมื่อวานก็ไม่ได้เช่นกัน ลอยมันไปบ้างโยมแต่เราจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะวิริเยทุกขมัดเจติคนจะล่วงทุกได้เพราะความเพียรคุณโยมศรัทธาและความเพียรจะไปด้วยกันเสมอนะหากเราศรัทธาเชื่อมั่นเรื่องเหตุและ,ะผลเชื่อในกฎแห่งการกระทําผู้ที่เชื่อมั่นในบนุญจึงไม่ประมาทเร่งสร้างความดีสร้างความเพียรเพื่อดับทุกขคุณโยมทุกที่เกิดจากกฎแห่งการกระทํา ทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วให้มีผลคือสุขนิรันดรเจริญพร